เบื้องหลังคลิป ID 600,000
เว็บเป็นเห็นไอดีพี่ไหมเว็บก็ไม่อยากจะอวดเท่าไหร่หรอกนะอันนี้คือไม่อยากจะอวดอะไรหรอกนะน้องก็แบบว่าขั้นทองล้วน 5,000 2,000 เป็นไง 5,000 ติดขั้นสูงก็แบบกินขาดแรงก็แบบแรงแกนแต้ม 12,000 อะไรเงี้ยกดไลค์ 18,000เดี๋ยวแต่งตัวโชว์หน่อยละกันนะครับอันนี้ก็คือแบบว่าก็ไม่ได้อยากจะมาอวดอะไรหรอกนะครับก็แค่แบบเปิดจอให้ดูเฉยๆนะก็รอดูนะไม่ได้อยากจะอวดนะอันนี้คือไม่ได้อยากจะอวดไอดี6 ทรง 600,000อะไรหรอกนะครับคนดูก็นี่ฮะ ปักธงของจริงไหมล่ะครับไม่ได้อวดนะนี่ไม่ได้อยากจะอวดเท่าไหร่หรอกนะอีกรอบได้เป้า ไม่ได้อยากจะอวดเพชรก็แบบว่า200,000นิดๆตังเหลือครับคนดู ท่าก็แบบ 15,000 ท่าครบนะท่าครบครบทุกปืนครับเพชรก็เหลือๆอ่ะปักให้ดูอีกรอบนึง
โอเคครับคนดูใครอยากให้ผมเกรียน ID พี่แป๋มนะครับคนดูผมขอคลิปนี้ 30,000 ไลค์นะครับคนดูคอมเมนต์ว่าลูก้าจงเจริญเฮ้ยคนดูถึงจริงๆว่ะผมขอ 30,000 ไลค์จะได้ไปปาถึงแบบเกือบทะลุ 60,000 ไลค์อะครับคนดูก็ขอบคุณทุกคนที่กดให้คลิปให้ผมนะครับวันนี้ผมจะไปเกรียนนะครับคนดูดึกๆนะครับคนดูพี่แป๋มไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนตอนนี้แกน่าจะสิงอยู่ในดิสวัดดวงนะครับคนดูเดี๋ยวผมขอเข้าไปแบบผมจะบอกว่าประมาณแบบยืมรหัสไปแอคสาวหน่อยแบบแฟนผมอยากดูเลยเนี่ยเดี๋ยวผมขอเข้าดิสไปหน่อยแล้วกันนะครับคนดูเฮ้ยพี่แป๋มอยู่ไหม
โอ้ยเองก็แบบ
โอ้
ทักมาแรงเกินน้องโอ้พี่เพิ่งพักสายตาเนี่ยตัดคลิปแม่งอยู่ดึก
โอ้ดึกๆไม่ยอมนอนไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนเฮ้ยพี่แป๋ม
คือไงพี่ตัดคลิปเพื่อคนดูไง
ผมขอแบบยืมรหัสไปทำคลิปแบบอย่าไปแอคสาวหน่อยดิแฟนผมมันอยากดูอะได้ไหมอะ
มีแฟนแล้วจะอยากไปแอคสาวว่างั้น
ใช่แต่แบบมีแฟนแล้วจะไปแอบแฟนเล่นล่ะอะไรเงี้ยได้ไหมอะพี่แป๋มให้น้องให้นุ่งได้ไหมล่ะ
ได้งั้นเดี๋ยวพี่ส่งไปในแชทละกันนะ
ส่งมายัง
โอเคเดี๋ยวส่งไป เอาเวฟทำไมพี่เข้าเมลไม่ได้วะ
พี่แป๋มฟังผมนะฟังผมได้ยินไหมผมเปลี่ยนเองครับผมเปลี่ยนแบบเมลยกรหัสเลยโทษทีว่ะ
เอาน้องๆจะเปลี่ยนทำไมอ่ะพี่อุตส่าห์ส่งให้อ่ะ
เจอเหลี่ยมไอ้ลูก้าไปแล้วครับ
อ๋อนี่เลยอัดจออยู่นี่เหรอโอ้ยเองก็เกรียนเกินใครบอกให้เองเกรียนรหัสพี่มาน้อง
ชอบโชว์มากหรอก็เกรียนไปเลยละกันชื่อนี้ไม่มงคลเลยว่ะ
เอา เฮ้ยอันนี้คือใครบอกให้เองเกรียนครับเองเป็นสัญญากับคนดูไว้หรือเปล่าเนี่ยหรืออะไรพี่ว่าโอ้เกินโอ้จะเปลี่ยนชื่ออะไรครับน้องชื่อนี้เดี๋ยวมันจะมีคนมาใช้ซ้ำมันเป็นแป๋มวัดดวงแล้ว
ก็เปลี่ยนชื่อหน่อยละกัน ชื่อไม่
ลูกากอะไรนะ
ลูก้า ลูก้าสุดหล่อครับเอ้ยลืมเติมไม่โทรครับ
ลูกาก <laughs> ไม่ขนาดจะเกรียนคนอื่นยังพิมพ์ผิดนะฮะคนดู
ชื่อนี้มีอยู่แล้ว555ลูก้า555นี่จุดโอ้สภาพ นี่
อ๋อพี่ว่าแหละคลิปรีวิวไอดี600,000พี่อะ FC อะคอมเมนต์บอกอยู่แล้วครับว่าเองจะมาเกรียนอะไรนี่แหละ
บอกแล้วครับไม่ฟัง FC เองทำไมหรอ
พี่ก็ไม่คิดว่าจะทำจริงแม่งตอนนั้นบอกว่าจะเอารหัสไปแอคสาวแล้วทำเอาไปอย่างนี้หรอครับ
ทำไมหรอโอ๊ยก็สุ่มอะไรหน่อยละกันแบบก็มีตังค์อะครับก็มีเพชรอะครับเพชรเหลือๆครับไม่ใช่เพชรตัวเองด้วยประเด็นอะ
โอ้น้องเพชรพี่น้อง เองอย่าใช้เลยเองอย่าใช้เลยผมพี่เติมมาเยอะน้องอย่าใช้เลย
ก็ขอแอคหน่อยละกัน
โอ้คิดว่าตึงเหรอครับไปแอคปักธงปักธงคิดว่าตึงเหรอ
ก็รหัสนี้เป็นของผมเหรอครับทำไมหรอ
โอ้ลองรหัสโอ้โคตรเกลียดไอเด็กลูกตาเป็นโคตรเกลียดครับคนดูแล้วเป็นจะใช้เพชรพี่อีกทีเนี้ย
เอ้าก็เป็นเหลือ
อย่า ไม่ต้องการโอ้ ใจจะขาดแม่งพันกว่าเพชรอุเกินน้องมันมีหมดแล้วพี่มีหมดแล้วจะไปสุ่มทำไมอ่ะ
เอ้า ก็สุ่มไปเลยแล้วกันก็รวยอะครับทำไมหรอ
โอ้พันกว่าเพชรเลยนะ
ชิวๆอะครับชิวๆอะครับก็รวยอะครับทำไมหรอ
ซื้อฮอดของซ้ำเกินไป
ก็ชิวๆอะครับมีซ้ำก็ซื้อไป
โอ้เกินน้องเกินน้องแล้วน้องจะซื้อซ้ำทำไมอ่ะ
เฮ้ย เอาตัวนี้แล้วกันชุดหล่อสวยดี
โอ้ 1,700 1,700เองยังซื้ออีกเหรอ
อุ้ยตัวนี้ก็สวยหล่อก็จัดไปเลยแล้วกัน
โอ้เพชรพี่จาก 250,000นะครับตอนนี้เหลือหายไปแล้ว 20,000 กว่าเฮ้ยเกินน้องเกินอย่าซื้อเลยมันไม่ดีครับมันไม่คุ้ม
อย่าเลยเธอครับเดี๋ยวเดินหาดูอะไรก่อนละกันเผื่อมีอะไรสวยๆว่ะพอแล้วละกันสงสารหน่อยมีคนร้องเลย
โอ้ชุดใหม่อ่ะชุดใหม่อ่ะ
เอาแนะนำเองนะได้นะ
โอ้แม่งไม่น่าพูดเลยชิกูไม่น่าพูดเลย โอ้
ก็จัดต่อเลยละกันก็รวยอะครับนี่เลยละกัน
skin มันไม่ค่อยดีเอ้ยมันไม่ค่อยดีไม่ต้องสุ่มหรอกไอ้ตู้เนี้ยมันเกลือ
แล้วแต่
GM มันหลอก GM มันหลอกขายน้องโอ้ยอยากจะสุ่มอีกโอ้ยยังสุ่มรัวๆอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ตังค์ผมละกัน ทำไมหรอครับก็รวยอะครับทำไมหรอเอ้าสวยดีนะก็จัดหน่อยละกัน
แลกมันหมดแล้วครับจะไปจัดอะไรอีกโอ้
อุ้ยไม่เกลือนะเฮ้ย
รู้ว่าไม่เกลือแต่ไม่อยากได้อะไม่ต้องการไม่ต้องการฝากคนดูกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะครับน้องไม่ต้องสุ่มหรอกน้องไม่อยากได้น้อง
เอ้า มันยังไม่พอมันยังไม่พอ
โอ้เองจะไปแลก skin อะไรเนี่ยมันมีหมดแล้วดูดีๆดิดูก่อนดูก่อนอย่าเพิ่งซูมกดดูหน่อยดิ
ไหนดูดิอะไรยังไม่มียังไม่มีอย่าเลยเถอะ
แลกได้แลกได้งั้นแลกเลยอยากแลกอะไรก็แลกเลยมันไม่ตึงหรอกเพราะว่าพี่แลกกันตึงไปแล้ว
ก็อ่อนให้หน่อยละกันนะสงสารว่า
โอ้ skin ก็ไม่ได้ดียังจะไปสุ่มออกมาอีกเนาะโอ้ดูดิครับเพชรพี่
อืม
เหลือ 200,000เกินไปเป้าลูก้าคลิปนี้เองทำกับพี่ไว้เจ็บแสบมากเลยนะลูก้า
เดี๋ยวขอส่งบัตรเป็นชื่อให้คนอื่นหน่อยละกันนะก็รวยอะครับมันส่งยังไงวะ
ส่งยังส่งไม่เป็นกระจอก
นี่
โอ้เกินไป
ให้หมดเลย
เกินส่งได้ทีละ
อ๋อให้ได้
ห้าคนครับไอ้น้อง
นี่ละกันนะผู้โชคดีก็ไปเลยนะ2,000เพชร
ใช้ไปเลยครับไม่ใช่เพชรเองนะน้องโอ้
มีความสุขนะครับนี่
เกินไปอ่ะคนดูแม่งเขียนว่ามีความสุขด้วยนะครับโอ
อืม้
ยก็ไปใช้เล่นใช้หัวเกินอ่ะแทนที่จะเก็บไว้เอากิจกรรมใหม่ดิล่ะ
เอ้า ชิวๆอะครับเอ้า
โอ้รู้แล้วครับว่ามีปักธงอ่ะแต่เองไม่ต้องเกลียนไอดีพี่ก็ได้น้องเอาไปแอคสาวก็ได้โอ้ทำไมต้องเกลียนด้วยวะ โอ้ได้แล้วน้องไม่ต้องน้องอันนี้ชุดนี้ได้แล้วน้องไม่ต้องสุ่มหรอก
สงสารไหม
โอ้สงสารถ้าสงสารคืนดีพี่ครับไม่ต้องเกลียนไม่ต้องเอาเพชรไปใช้น้อง
<coughs>
โอ้มันกิจกรรมนี้มันเกลือไม่ต้องสุ่มก็ได้มั้งจังจะเอาอีกหรอ
ก็รวยอะครับทำไมหรออย่าพูดมากครับผมเป็นเจ้าของไอดีครับโทษที
โอ้เกินไปอย่างเงี้ยทำ
ก็แรกเลยละกันอุ๊ยได้ยังวะ
เสียใจเสียใจว่ะอย่างเงี้ยโคตรเสียใจเอาจริงๆโคตรเสียใจเลย
อู้โคตรสวยเปิดเลยละกันอุ๊ยสุดเกินโอ้พอละพอละเดี๋ยวขอเอารหัสไปแอคสาวละกันปิดจอละเลิกละ
คือไอดีพี่มาเลยเอ้า ปิดดิสแล้วก็ออกดิสไปเลยเหรอวะคนดูเอาดูดิครับไปลูก้าแม่งปิดดิสไปเลยอะครับผมโอ้ ไม่พี่เสียใจว่ะน้องๆพี่เสียใจว่ะ ไปนอนดีกว่า ฝันร้ายเห็นผีฝันดีเห็นผีครับวันนี้ฝันไม่ดีละ ใครอยากให้พี่ไปเกรียนไอดีไอลูก้าบ้างคอมเมนต์มากดไลค์ให้ถึง 50,000 ไลค์ด้วย